สวัสดีครับ วันนี้นะครับบริษัท Micro Ink นะครับจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับเทคโนโลยีการพิมพ์ผ้าตัวใหม่ล่าสุดในวงการปี 2020 นะครับ ตัวนี้นะฮะเราเรียกเทคโนโลยีนี้ว่า DFT หรือว่า Digital Film Transfer นั่นเองนะครับ หลักการคือง่ายมากๆเลยนะครับ คือเราปริ้นภาพลงบนแผ่นฟิล์ม ซึ่งในการพิมพ์จะมีทั้งสี 4 สี ดำแดงเหลืองน้ำเงินผสมกันจนเป็นเฉดสีที่คุณต้องการ ทับไปด้วยสีขาวนะครับ ภายในการพิมพ์อันเดียวกันเลยนะครับ การทำอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณสามารถที่จะเอาแผ่นฟิล์มรูปภาพเนี่ยไปทำบนเสื้อผ้าสีเข้ม เสื้อผ้า cotton ผ้ายีน ผ้าดิบ ผ้าต่วน ผ้าทุกเฉดสี ผ้าทุกชนิดทำได้เลยนะครับผม โดยใช้เทคโนโลยี DFT ตัวนี้นั่นเองนะครับ หลังจากพิมพ์ภาพเสร็จแล้วเนี่ยมีขั้นตอนหนึ่งก็คือต้องเอาไปโรยกาวนะครับผม ทางบริษัท Micro Ink เองมีขายทั้ง solution เลย ทั้งเครื่องปริ้นทั้งซอฟต์แวร์ RIP ในการควบคุมสี น้ำหมึก DFT และผงกาวคุณภาพสูงนะครับ ที่จะทำให้งาน DFT ของคุณนั้น สวยใสหลุดออกมาทุกรายละเอียดและสีคมชัด ถูกต้องตามหน้าจอนะครับผม ข้อดีของ DFT คือมันใช้งานง่ายมาก ความร้อนต่ำ แล้วอีกกระทั่งวิธีการรีดนั้นจะใช้เตารีดปกติ หรือแม้กระทั่งเครื่องรีดร้อนรีดก็ยังได้เลยนะครับ ทั้งมือสมัครเล่นแล้วก็มืออาชีพนะครับ แน่นอนได้กำไรดีขึ้น แน่นอนลดระยะเวลาคุณไม่ต้องใช้เครื่องตัด ไม่ต้องใช้เครื่อง Print Flex หรือใช้กระดาษ Inkjet Transfer หรือวิธีเดิมๆนะครับผม ช่วยคุณเพิ่มงานสร้างงานและรับงานได้มากขึ้นนะครับ เทคโนโลยีซึ่งหากคุณมีเครื่องรีดร้อนอยู่กับตัวอยู่แล้วนะครับ สามารถเอาเครื่องรีดร้อนเดิมของคุณมาใช้ได้เลย เจ้าหน้าที่ของ Micro Ink จะยินดีให้คำแนะนำไป set up ระบบให้คุณ และให้คุณสามารถ run งานได้เลยทีเดียวนะครับ ใช้ง่ายจริงๆตัวนี้ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่บริษัท Micro Ink นะครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำตัวสินค้าให้คุณ แล้วในชุดของเรานะครับ 45,900 บาท คุณจะได้ตัวปรินเตอร์ จะได้ตัว RIP ซอฟต์แวร์ จะได้ชุดน้ำหมึก จะได้แผ่นฟิล์มไปเลยนะครับ 1 ชุดนะฮะ สามารถเอาไป run งานได้เลยทันทีนะครับ แผ่น A3 50 แผ่น แถมไปกับเซตเลยนะครับผม ลังเลและอยากจะเห็นงานจริงก่อนตัดสินใจนะครับ เข้ามาที่ออฟฟิศของเราหรือว่าสำนักงานขาย Micro Ink ทุกสาขาเลยนะครับ เข้ามาดูในเว็บไซต์ add ไลน์มาหาเราแล้วมาคุยกันนะครับ สวัสดีครับผม